งามบ่พี่น้อง ดอกผักนะครับ เป็นตานึ่งแซ่บเนาะ ลวกจิ้มแจ่วก็คือสิแซ่บ คือสิหวาน เด็ดมาแล้วนะครับ กรอบๆ ดังโปะๆ เลย โอ้ ถุงก็น้อยโพดดอก เดี๋ยว แขวนไว้เกินมันจะถืกดิน ถุงน้อยโพดนะพี่น้อง ถุงมันเล็กไป กำลังออกนะครับ ต้นนี้มันงาม มันออกก่อนหมู่ มันก็เลยออกดอกก่อน เสียงหัก เป็นตาหวานบ่พี่น้อง ฟังเสียงโลด ดอกผักกาดขาวนะครับ ผักกาดขาวเล็ก เม็ดมันร่วงมันงอกเองนะครับ ตรงเนี้ย บ่ได้ตั้งใจปลูก เนี่ย งามๆ กินได้ทั้งดอกทั้งใบ เด็ดต่ำหลาย เดี๋ยวมันจะออกใหม่บ่ได้ เด็ดสูงๆ ไว้ให้มันเหลือสักกาบก่อน ลืมสังเกตนะพี่น้อง เนี่ย เป็นตาลวกแซ่บบ่ ดอกกำลังตูม